สวัสดีครับผม แค่สะบัดข้อแล้วรอสับแล้วทักกลับไปบอกพรรคพวกเตรียมเครื่องครัวไว้รอเลยอ่ะ นี่ก็สิมาส่งงานอันน้าปรีชาครับหรือน้าเขียวของเฮานี่เองลูกค้า VVIP ครับผมนี่ก็เพิ่มเติมเป็นติวครับผมติวแบนทิ้งปลายสเปคน้าเขียวหรือน้าปรีชาของเฮานี่เพิ่นสิ บ่ต้องถึง40ก็ได้เพิ่นว่ามันจังสั่นง่าย แฮงสั่นการสปริงโตก็แฮงดีนะพี่น้อง สำหรับคนที่เล่นตอกมาโดนแล้วเพิ่นจะฮู้นะครับโอ้เสียงเครื่องบินพี่น้อง บ้านผมอยู่ใกล้สนามบินครับอยู่อุบลราชธานีครับอยู่บ้านน้ำมึนหัวสนามบินเลยครับบ้านผม ตัวนี้ก็สิเป็นออปชั่นพิเศษด้วยพี่น้องนี่ ตัวนี้ เป็นติวไผ่ด้ามขวาน ทิ้งปลายเหมือนเดิมครับ ปลายจะหนาเกือบซ้ำมีดแตงเลยครับ ก็สิเพิ่มเป็นงาน เพิ่มเส้นตอกติวตายพรายเข้าไปให้นำครับผมเสริมความหมานครับผม ฟังเสียงคร่าวๆมันครับผม สั่นได้สองทางคือเก่าครับ ประมาณนี้ครับผม VVIP ลำที่3ครับของ น้าเขียวเอาไปนี่ที่ผมจำได้คือมีงานผิวขาง VIP แล้วก็ มีโทนตายพราย VVIP แล้วก็นี่ครับผม เป็นติวตัวนี้ครับเหลือไตติวเด้อ น้าเขียวครับผมแล้วก็สิ ครบขั้นครับแล้วก็จังจัดมีแตงอนาคตครับผมน้าเขียวว่าเอาไปขึ้นเดียวก็ได้ทุนขึ้นนะครับ สะบัดข้างไกลเด้อพี่น้องสะบัดจังซี่ บอกง่ายว่าอันเวลาพี่น้องจี้นี่ คุณควรเคาะลงนะครับแต่ว่าผมมาสะบัดข้างเสียงจะม่วนกว่า เพราะว่าทั้งนี้มันหย่อนเวลาเขาเคาะลงตัวนี้มันสิบ่มีเสียงนะครับมันสิมีเสียงแต่ด้านบนแต่คันเฮาสะบัดข้างนี่มันสิตีกันเบิดนะพี่น้องอ่ะเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ฝากพี่ฝากน้องครับผม จะเป็นได้จีได้ตะแคง ไล่ต่างออกเบิดนะครับ เพราะว่าตอกออกแบบมาให้มันสั่นง่ายนะพี่น้อง ขึ้นอยู่กับพี่น้องที่สั่นคอยสั่นแห้งครับผม ตอกมีเอวนะครับอ่ะ ขอบคุณน้าเขียวครับผมที่ support ให้การสนับสนุนผมมาตลอดครับผม ขอบบุญขอบคุณทุกท่านครับผมที่บ่ได้เอ่ยชื่อก็อยู่ในใจผมตลอดเลยล่ะครับสำหรับลูกค้า ที่เพิ่นนั่น บอกไงว่าให้ความไว้วางใจผมนะครับด้ามเดียวบ่เคยจบครับผมมีหลายท่านครับผมนับบ่ถ้วนครับมีหลายท่าน อ่ะ นี่แหละครับผม ส่งงานครับผมส่งงาน เหมือนเดิมครับสองทางการติดต่อครับผม พรานรุ่งอุบลตอกเข้าเส้นครับผมเพจ Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0933410679 โทรและแอดไลน์มาได้ครับผม มีหยังก็มา พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับผมอยากได้สูตรการเข้ากับ ทักมา โทรมาสอบถามคุยกันโดดครับมันยังจะละเอียดครับ พอเวลาผม เฮ็ดงานผมสิได้คอยเบิ่งนำครับ อ่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณครับผมแค่สะบัดข้อแล้วรอสับแล้วถ้ากลับไปบอกพรรคพวกเตรียมเครื่องครัวไว้รอเลยครับ